PPAL49 X Sardine @SCOPE Promsri คือโปรเจกต์พิเศษที่เกิดจาก 3 แบรนด์ที่ทำธุรกิจต่างกันมา collab กันได้อย่างลงตัว ทั้ง PPAL Cafe Sardine และ SCOPE Promsri พาเปิดโลกแห่งกาแฟเพลิดเพลินไปกับโลกแห่งสีสันและงานดีไซน์ กับ PPAL49 คาเฟ่แห่งใหม่ ที่เสิร์ฟความหอมกรุ่นของกาแฟ และเมนูพร้อมพาล signature drink ที่สร้างสรรค์ขึ้นเฉพาะที่นี่เท่านั้นค่ะ
สาเหตุที่เราเลือก PPAL49 เข้ามาเนี่ยเพราะว่าจากการพูดคุยกันเนี่ย มาจากโรงคั่วกาแฟชั้นนำ แล้วก็ตัวเจ้าของร้านก็ตามเนี่ยนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นบาริสต้าระดับโลก ผมก็เลยมองว่าร้านกาแฟ PPAL เนี่ยเป็นอะไรที่เนี่ยเหมาะสมแล้วก็สามารถ ไปด้วยกันกับ คอนเซปต์ของ SCOPE Promsri ได้ครับ
ครับ สวัสดีครับป๊อกนะครับ ก็ การ collaboration ระหว่าง Scope Promsri นะครับกับ PPAL49 เกิดขึ้นได้โดยทาง Scope เนี่ยมีพื้นที่ที่อยากจะนำเสนอในเรื่องของไลฟ์สไตล์ครับของผู้พักอาศัย product ของเรานะครับจะเป็น homemade ส่วนมากแต่เป็น high quality แล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายครับในคุณภาพที่ดี ทีนี้ผู้ที่อาศัยอยู่ที่เนี่ยครับก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับคาเฟ่แล้วก็ product ของเราครับ